สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dara for you
สวยและใจดีจริงๆค่ะสำหรับสาวเบลล่าเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาเบลล่าและครอบครัวได้พากันไปทำบุญให้แก่น้องๆผู้ด้อยโอกาส แต่สาวเบลล่าก็ไม่ลืมที่จะโพสต์ภาพวัยเด็กของเธอให้แฟนๆได้ชมกันเธอน่ารักมากๆค่ะ ในด้านของหนุ่มเวียร์นั้นก็ได้โพสต์วิดีโอตลกขมขันแบบนี้หน้าเด็กมากเลยค่ะเฮีย แต่เอ๊ะเราแอบสังเกตเห็นนะคะว่าสาวเบลล่านั้นมีความสุขมากๆเมื่อเธอได้เล่นกับเด็กๆนะคะ ส่วนคุณยายก็เช่นกัน แอดมีความรู้สึกว่าคุณยายอาจจะพร้อมที่จะมีหลานแล้วหรือเปล่า เพราะดูทั้งสองคนที่มีความสุขมากๆเมื่อได้เล่นกับเด็กๆนะคะ
พี่ทำอะไรจ๊ะ
ทำ อ๋อ
คิดก่อน
อยากยัง ปิดปิดไว้ก่อน
อ่านลูกค้าทั้งสอง อ๋อ นี่เป็นผู้ช่วยเหรอปะคะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าอ๋อ
เด็กเสิร์ฟค่ะ
นี่เป็นเด็กเสิร์ฟ อ้าวเชฟคะ เชฟทำอะไรคิดได้ยังคะ
นี่หมู
ว้าวหมู อันนี้เป็นเป็นอะไรผัดพริกแน่เลย
หมู
โอเคอันนี้ยัง
อันนี้
ยังไม่
มาดูทางด้านหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กันบ้างนะคะ แหม อุ้มเด็กขนาดนี้ราศีคุณพ่อก็จับเหมือนกันนะคะ นึกภาพจินตนาการดูนะคะทุกคน ถ้าเผื่อวันหนึ่งเนี่ย มีเบลน้อยเวียน้อยออกมา มันจะมีความสุขและน่ารักขนาดไหนค่ะทุกคนค่ะ ดูความรู้สึกของคุณยายสิคะ มีความสุขมากๆ หนุ่มเวียเห็นขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ รีบยกขันหมากมาสู่ขอสาวเบลเร็วๆนะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย